โลกร้อนเกิน 1.5 องศาแล้ว อีกครั้งที่มนุษย์ล้มเหลวยับยั้งโลกร้อน นักวิทยาศาสตร์ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า ปี 2024 โลกได้ร้อนขึ้น 1.5 องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม หมายความว่าเป้าหมายยับยั้งโลกร้อนตามข้อตกลงปารีสที่ลงนามไปเมื่อปี 2015 อาจล้มเหลวไปแล้ว อันที่จริง นักวิทยาศาสตร์จากหน่วยงานติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสหภาพยุโรปหรือ C3 ชี้ว่า อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกได้เพิ่มเป็น 1.6 องศาเซลเซียส ปีที่แล้วก็เป็นปีที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์เช่นกัน และผลกระทบจากโลกร้อนที่ออกมาในรูปแบบภัยพิบัติก็เริ่มเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ กรรมตามทันจากโลกร้อน ไฟป่าลอสแองเจลิส กรณีไฟป่ารัฐแคลิฟอร์เนียที่โหมหนักจนเป็นภาพวันโลกาวินาศทำให้ผู้ใช้สังคมออนไลน์ชี้ว่านี่เป็นการเอาคืนของธรรมชาติ และเป็นผลจากการเพิกเฉยไม่แก้ปัญหาโลกร้อนเสียที เพราะปัจจัยสำคัญต่อไฟป่าครั้งรุนแรงนี้ก็มาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนหนักด้วย และหลายประเทศก็เจอวิกฤตธรรมชาติถี่ขึ้น หนักขึ้น และคาดเดาไม่ได้บ่อยมากขึ้น ยกตัวอย่างนักวิทยาศาสตร์ชี้ว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นความร้อนระดับสูงถึงสุดขั้วกลับกันความพยายามต่อสู้โลกร้อนกลับค่อยๆเลือนหายไปในหลายประเทศรวมถึงสหรัฐเองด้วย เพราะโดนัลด์ทรัมป์ที่จะขึ้นรับตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งในวันที่ 20 มกราคมเคยชี้ว่าโลกร้อนเป็นเรื่องหลอกลวงแม้ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะชี้ชัดว่ามันคือเรื่องจริงและผลกระทบร้ายแรงจะตามมาหากนิ่งเฉยหรือจริงๆแล้วผลกระทบนั้นได้เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว